สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลย และในคลิปนี้ผมจะมาสอนทำ อีเวนต์การ์ดตัวนี้นะครับ เฮ้ย บอสใหม่ อู้ ติด rainbow นะครับ ใช่เปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นเลือด300,000ติดอะไรอะสีแดง ในคลิปนี้ผมจะมาสอน ทำอีเวนต์การ์ด โอเค มันเป็นอีเวนต์ใหม่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีบอสใหม่ที่เป็นไอ้เจ้าหมาป่าสามหัวตัวนี้ เนี่ยดู มันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ตัว 24,000ปล่อยผ่านครับ 24,000กาก เดี๋ยวมาดูการ์ดของผมกันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ความสามารถผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มั่ง ผมไม่รู้เรื่องการ์ดนะครับ แต่รู้วิธีการทำ โอเค มาดูกัน เข้ามาในหน้าอีเวนต์แล้วก็ เลี้ยวขวามาตรงนี้ก่อน มันก็จะมีภารกิจรายวันให้เราทำนะครับ ทุกๆ1วันมันก็จะรีเซ็ตไป1รอบ เห็นไหม มันก็จะมีเวลาบอก ตรงนี้ ค้นหา ให้เราค้นหาไอ้พวกสมองเน่าของเรานะครับ มาใส่ตามที่มันบอกตัวละ1ตรงนี้เห็นไหม ใส่1ปุ๊บก็จะได้รางวัลมา1นะครับ ถังน้ำ เงิน กล้วย แล้วก็เมล็ดพืช แล้วก็ทีเด็ดรางวัลใหญ่ก็จะเป็นการ์ดตัวนี้นะครับ การ์ดทอง ไม่ใช่การ์ดธรรมดานะครับ แต่อยู่ที่เราจะสุ่มได้หรือเปล่า สุ่มได้ตัวธรรมดาหรือโหด ประมาณนั้นนะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นทางด้าน กำจัดอะไรก็ไม่รู้ มันก็จะเป็นภารกิจคล้ายๆกันนะครับ แต่ของกาก แต่ของอันสุดท้าย ผมให้ดูของอันสุดท้าย มันจะเป็นเมล็ด tomato นะครับ แบบ มีหัวเดียว มีไส้หมวก แล้วก็จะได้น้ำยา lucky มานะครับ เงื่อนไขในการทำ นี่เลย เห็นเจ้าตะเลล่าตรงนี้ไหม ให้เรากำจัดมัน ให้ต้นไม้กำจัดมัน กำจัดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งมีเครื่องหมายถูกต้องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดรับไป เห็นไหม ผมได้น้ำยามาแล้วกับเมล็ด เดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ดู ดูดิ อุ้ยเมล็ดอย่างสวย เห็นไหม ซีเข็ด ตัวนี้ยังกากมาเรื่อยๆเลย เครื่องผสมนะครับ ตัวนี้ก็เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว เอาการ์ดไปแทนนะ ส่วนเครื่องตัวนี้ก็คือเครื่องผสมการ์ดนะครับ ถ้าเรามีการ์ด3ใบเราผสมเข้าไป เดี๋ยวผมจะผสมให้ดู กดรวมเลย รวม ผมยัง กดไปแล้วนี่ อ๋อ มาละ ดู เอ้า เน็ตผมช้านะครับ มาดูใหม่นะ เมื่อกี้เน็ตปิงนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูใหม่ ตัวนี้นะ บัตรตัวนี้เลือกเลย กดรวม ไป มันก็จะขึ้นไป2ขีดนะครับ เห็นไหม มันก็จะความสามารถเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น 15% จากเบนลอตทุกตัวนะครับ เห็นไหม แต่มันระดับทั่วไป ก็แค่นี้นะครับ สำหรับ ทำกิจกรรม มันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ มาในเรื่องของบอสนะ ใคร มีตัวบอสตัวใหม่โหดกว่าผมนะ มีใครได้โหดกว่าผมเปล่า บอสตัวใหม่ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ไหนวะ นะ 29 โลนะ 29.1 โล ติดเรนโบว์นะ 68,000 นะครับ ดูเอา ไม่โหดกว่ามังกรตัวเก่าผมตั้งเยอะ ไม่เทียบไม่ได้เลย โอเค ใส่เข้าไป วาง สุดยอด สุดยอด ภูมิใจแล้วที่ได้แค่นี้อ่ะ นะ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยออกก็แล้ว ก็เหอะ นั่นแหละ แม่งออกยากชิบหายเลยตัวนี้ บั๊กเยอะซะด้วย แพทนี้ แล้วก็จะเป็นพวกการ์ดทำเงินนะครับ ที่ผมมี พวกการ์ดสุริยะนะอันนี้นะ เห็นไหมถ้า เบนรถเราตายครบ200มันก็จะได้เงินประมาณ 4,000 ล้านนะครับ CB อันนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ส่วนอันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไร อ๋อ มันจะเพิ่ม damage ให้กับพืชของเราเป็นเวลา 5 นาทีนะครับ ถ้าเราตีครบ 1,000 ตัว แบบ คุ้มจัดแล้วล่ะ บอกเลย โรสตัลเลโตส ผมหาเจ้าตัวนี้นะครับ โรสตัลเลโตสเนี่ย ผมหาตัวละ หาแรกก็ได้เอ้า ผมหาแรกนะครับ ตัวที่มันติดลุงนะ ใครมีทักมาได้เลย คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ผมนะครับ ใครมีถ้าตัวตาลีโรโต๊ดโต๊ดเนี่ย ที่มันติดลุงนะ ผมตามหา ผมมีตัว secret ตั้งเยอะเลย ใครจะแลกตัวอะไรกับผม ดูดูนะ จะแลกมังกรหรืออะไรได้หมดนะ ก็แหลกๆ มันมีเยอะนะครับ และดูส่วนของผม แบบอย่างสมดุลเลยตอนนี้ จัดสวย สวยแบบสวยเว่อร์บอกเลย แต่มีเลมอน King Lemon อยู่อันเดียวนะครับ damage 9,000โคตรกากอะผมปลูกได้ตัวเล็กอย่างเดียวเลย ดูทั้งม่วงๆนะ 7,000 9,000 อันนี้ 17,000นะ สีเหลืองก็จะเป็นเห็ดกับ tomato นะครับ ดู สุดยอด เออ แล้วมันมีนี่ผมเพิ่งรู้ด้วยเนี่ย มันมี damage รวมบอกด้วย เห็นไหม ช่องนี้ก็ 33,000 31,000แล้วก็จะเป็น 40,000 40,000แล้วก็ 30,000เห็นไหมสมดุล ผมจัดทุกอย่างให้สมดุลกัน สมดุลมากๆเลยตอนนี้ เอาแล้วก็จบไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าจะลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และก็ Subscribe เอาเป็นว่า support ช่องเล็กๆช่องนี้ให้ถึง 1,000 sub หน่อยนะครับ